ที่มีโอกาสคว้าตัวไป สถานการณ์ปัจจุบันของฮาวิ อินเลียดกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของลิเวอร์พูลกำลังเป็นที่จับตามอง หลังมีรายงานว่าหงแดงได้กำหนดค่าตัวของเขาไว้แล้ว หากนักเตะต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ค่าตัวของฮาวิ อินเลียด จากรายงานของสื่อต่างประเทศ ลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของฮาวิ อินเลียดไว้ที่อย่างน้อย สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท โดยมีเงื่อนไขการซื้อกลับ หรือสูงกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท หากไม่มีเงื่อนไขการซื้อกลับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลยังคงเล็งเห็นถึงศักยภาพและอนาคตของนักเตะรายนี้ การตัดสินใจของลิเวอร์พูล ความหนักใจของอาร์เนอร์สล็อต การมาของฟลอเรียนเวียตส์และการที่โดมินิกโซบอสไลยังคงเป็นแกนหลัก